Hello my friend วัยใช้ชีวิตให้มีความสุขวันนี้ ตอนนี้เฮียมาเดินอยู่สีลมนะฮะ ตอนนี้เฮียมายืนอยู่ตรงหน้าศาลาแดงนะฮะ ก็ มาเดินดูดีๆก่อนว่า ในศาลาแดงนี่มีอะไรกินบ้าง มา เดี๋ยวเดินไปด้วยกัน ก็ตอนนี้เดินมาอยู่แถวกลางซอยนะฮะ เฮียไม่ได้มานานแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ศาลาแดงเปลี่ยนไปบ้าง ตอนนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ หิวแล้วตอนเนี้ยแต่เดี๋ยว อดไปก่อน ดูว่ามีอะไรกินบ้าง นี้มีซอยแยกเข้ามาแต่ว่าข้างในนี้ขายอะไรไม่รู้เดี๋ยวเดินมาดูกัน เป็นศูนย์อาหารอยู่ ระดับหนึ่งเนี่ย โอ้นี่ร้านค้าเต็มเลย ก็ตอนนี้มาอยู่ประมาณสักสิบโมงกว่านะยังเช้าอยู่ ไม่รู้เขาขายอะไรบ้าง ร้านนี้น่าจะเป็นต้มเลือดหมูนะ ตลาดเลือดหมูก๋วยจั๊บน้ำใส เดินก็มาอยู่ในซอยตรงนี้นะฮะ ก็มีร้านข้าวแกงแบบ อย่างเยอะเลย ลายตาเลย มีเบียร์กินบ้าง แกงเยอะมากเลย ข้างๆก็มีข้าวหมกไก่ เฮียลังเลอยู่ตรงนี้จะกินข้าวดีหรือกินก๋วยจั๊บดีเนี่ย เริ่มต้นที่สี่สิบบาท ผัดผักครับ ร้านแกงป้าแจ๋วนะฮะ ก็มีให้เลือกเยอะเลย ก็ร้านนี้ราคาก็ไม่แพงด้วย สี่ห้าสิบบาท นะ ข้าวที่นี่แหละ ตอนนี้เฮียอยู่หน้าร้านข้าวแกงป้าแจ๋วนะฮะ ก็โอ้โห ทำกันสดๆตรงนี้เลยนะฮะ ก็ แกงเยอะมาก นับคร่าวๆที่จะมีประมาณสัก สี่ถึงห้าสิบอย่าง ก็ เป็นขวัญใจแล้วก็เป็น ที่สำหรับ คนออฟฟิศเขามากินกันนะฮะ ก็เดี๋ยวมายืนตรงนี้อยู่พักนึงก็ลูกค้าก็เข้าตลอดเวลาเลย นี่เริ่มต้นสามสิบบาทเหรอ
นะครับ เริ่มต้นสามสิบ
มาถึงราดอย่างหนึ่ง
อย่างเดียวสามสิบ
ราดอย่างหนึ่งสามสิบโอ้ แล้วก็สองอย่างสี่สิบ
สามอย่างห้าสิบ
สามอย่างห้าสิบ
สี่อย่างหกสิบ
สี่อย่างหกสิบเมื่อกี้ผมห้าอย่างก็เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
<laughs> โอ้กลางสีลมราคานี้มีด้วยเหรอฮะ
ขึ้นอย่างละสิบ
อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วฮะเนี่ย
ฮะ
เปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
เปิดมาตั้งพศร้อยสิบแปด
สองร้อยสิบแปดโอ้โห มุมนี้จะเป็นพวก พวกของต้มๆนะฮะ ต้มจืดอะไรพวกเนี้ย ที่เห็นตรงนี้มีก็ต้มเลือดหมู อันนี้ เขาเด็ดเขาเชียร์อยู่เขาบอกว่าข้าวหมกไก่ของเขานะฮะ โอ้เหลือเชื่อเนาะ กลางสีลม ข้าวแกงจานละสามสิบ ตรงนี้จะอยู่ตอนนี้ประมาณสัก เจ็ดโมงครึ่งนะฮะ <coughs> ก็ คนเต็มร้านเลย ก็มากันเนี่ย คนละหลายกล่องหลายกล่องเอาไปกินบนออฟฟิศกัน ข้าวหุงนะ ข้าว จานแบบเริ่มเริ่มเลย นี่สองใบอ่ะ แล้วก็เขาจะทำไม่หยุดเลยนะฮะอันนี้ ราคาเริ่มต้นที่สามสิบบาท หนึ่งอย่าง ราดสองอย่างก็สี่สิบ ราดสามอย่างก็ห้าสิบราดสี่อย่างก็หก ข้าวไปเยอะนะฮะ
เท่าไหร่พี่แค่ชิ้นเท่าไหร่
ไป เดี๋ยวสั่งไปแล้วเดี๋ยวไปกินกัน โอเคมาละอันนี้อยู่ร้านป้าแจ๋วข้าวแกงนะฮะ อันนี้อยู่ตรง ศาลาแดงเนี่ย ที่เฮียเดินวกไปวกมาแล้วก็โผล่มาตรงนี้เจออยู่ก็เป็นร้านใหญ่เลย ข้าวแกงก็ค่อนข้างจะเยอะ นี่เฮียสั่งมาเป็น แกงสับปะรดนะไอ้ไม่ใช่ แกงมะระ แกงมะระหมู ก็วันนี้เฮียราดหลายอย่างเลยแล้วก็มีไข่พะโล้ มีหมูหวานมีกุนเชียง แล้วก็มีทอดมัน อันนี้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะฮะ ร้านนี้เขาเริ่มต้นที่สี่สิบบาทนะฮะราดหลายอย่างแล้วก็ น่าจะขออะไรแบบขอข้าวเยอะได้ขออะไรได้ก็น่าจะเป็นที่ฝากท้องของคนที่ทำงานย่านนี้นะฮะ โอเคเนาะมา ลองกินกันดูข้าวแกงป้าแจ๋ว มามากินกัน ก็วันนี้ราดมาค่อนข้างจะหลายอย่าง ก็อยากจะลองชิมอะอย่างนิดอย่างละหน่อยว่าอร่อยไหมอันนั้นอร่อยไหมอันนี้อร่อยไหม ก็ อันดับแรกเลยเดี๋ยว กินกุนเชียงก่อน วันวันก่อนไปเดินถ่าย ร้านกุนเชียงมาอยากกินมากเลย โอ้ ไม่ได้เลย นี่เป็นหมูหวานนะฮะ อร่อยอ่ะ สีลม ร้านข้าวแกงก็ไม่ได้มีเยอะแยะนะฮะ เรื่อยๆไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่โอ้เขาผัดตรงนี้ ตายเลย ราดอีกอย่างเนี่ย แกงมะระ เชียง ไข่พะโล้หมูหวานทอดมันโอราดมาห้าอย่าง เมื่อก่อนเฮียทำแรกเดิน มีร้านหนึ่งอยู่ ใต้โรงแรมดุสิตติดนี้เลย อร่อยมากเดี๋ยวที่เขาย้ายไปไหนแล้ว เฮ้ย อร่อยเลยฮะ เมื่อกี้เฮียไปยืนรอดูอยู่ เขา พนักงานออฟฟิศแถวเนี้ยก็ลงมาซื้อกัน ใส่กล่องบ้างใส่จาน อันนี้น้ำก็มีบริการฟรีนะฮะ ที่เขาเฮียบอกว่า อันเนี้ยเป็นชาตามือนะ กินฟรีก็เฮียลองดู นี้ไม่ค่อยมีแล้วนะฮะร้านที่ว่าขายข้าวแกงแล้ว มีน้ำฟรีให้อะเพราะว่า ทีนี้บางทีกำไรจากน้ำเนี่ย แกงอร่อยอ่ะ อันนี้ เป็นแกงละแกงภาคกลางนะ แกงภาคกลาง ก็ใน ในซอกเนี่ย ประมาณสี่ร้านห้าร้าน ทางเข้านี่ก็เป็น ข้าวแกง นั่งตรงนี้ก็อาหมูสารแดงเจ้าดังนะฮะอันนี้ แล้วก็มีก๋วยจั๊บต้มเลือดหมูอยู่ข้างในแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นราดหน้า เดี๋ยวขากลับเฮียพากลับไปดู ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะอร่อยนะ อร่อย เห็นเนาะเดี๋ยวเฮียกินเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว ไปถ่ายให้ดู ว่าอะไรเป็นยังไง แค่นี้ก่อนเนาะ ไปกลับละ ก็วันนี้พามาดูนะฮะข้าวแกงป้าแจ๋ว ข้าวแกงสามสิบบาทกลางสีลม มีอยู่นะฮะ โอเคเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ